สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี
รถบัสออกกัน
มา ฮอดแล้วครับพี่น้องครับ
ได้หรอ
แล้วยังไปหาหมู
ออกไปออกกันนะ
แล้วยังไปหาหมู
ให้มันยืนเดินดูว่ามันเหลือพื้นที่เท่าไหร่เหลือเดินไม่เป็น
อยู่ที่
ถ้ามันตั้งได้นะ
สามห่วงครับพี่น้องครับ
เพราะเดี๋ยวคนนี้ผมจะตั้งก่อนไงตั้ง ตั้งไอ้รถเราค่อยเคลียร์ทีหลัง
เอาเวทีก็เอาเวทีก็เอายาก
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถมาเราได้เราได้ นี่นี่ผมกำลังยืนดูหน้าเวทีแต่ว่ารถท้ายรถเดินทัวร์เนี่ย หน้าเวที หน้าเวที
ครับครับได้ได้ เดี๋ยวเราล้อมก่อนเรา
ไปเลยเอาจุดหันมิกตัวละตัวได้ตั้งได้ใส่ได้ แล้วตัวนั้นเราทำอะไรไหม
ได้ นี่ตรงนี้ไม่ใช่กลางเวที ได้ผม
เออเอาสมมติว่านั่นน่ะไอ้แก้วมันยืนน่ะนั่นบิ๊ก
ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวด้านประตูจะอยู่ตรงนั้นแหละ
เออแล้วด้านนอกไปขายอะไรไหม
อ๋อเฮ้ยมันต้องจะมาตรงนี้ตรงนี้กลางเวที
ไม่เป็นไรเดือนให้เขาเฉยๆ
อ๋อเพราะตู้ข้างสุดท้ายเราอยู่ตรงนี้
เออ
ใช่ป่ะกลางเวทีจริงๆก็คือน่าจะตรงนี้ ใช่ไหมประยุทธ์
ใช่
กลางเวทีก็อยู่ตรงนี้อ๋อไอ้ดินดำทั้งหมดเลยว่าไงลักษณะ ตู้อ่ะ
เออ
เดี๋ยวเข้ามาหน่อย
พอจริงไปเบิ้งมองหาดูมันเป็นเนินดินมันเอาตั้งได้บ่พี่
เออ
พี่กันมาตรงนั้นเราจะมีร้านคงร้านค้าอะไรไหม
ไหน ไม่ไม่ไม่เกี่ยวเราเราไปให้สุดกันแล้วกันเพราะผม
นั่นเลยเด็ก นี่ เลยเด็กไป
เนี่ยนี่นี่มัน
เราเราเรา
เอาไว้ง่ายผม
หน้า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 ตัวเราเข้าฝั่งนี้ใช่ไหมขายฝั่งนี้
ข้างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างนี้หมดเลยเอาข้างนี้
ให้เปิดมา
เออ เพราะถ้าเข้าข้างแล้วมันดันไม่ออกดันบางนี้ไม่ได้เวลามันชนมัน
เออ
มันไม่ต้องไหลในไหลตรงมาเลยซ้ายขวาอยู่ที่ไม่ไม่เอื้อแต่มันเอื้อแต่ว่าเราเราหลบปัญหา
เอาไหนเวทีหอดใส่ลูกมาเบิ้งดู นี่เมื่อกี้มันเดินมาไม้ไม้วาง
ไหน
ไม้ไม่นุ่ยเหยียบไปหน่อย
เออนั่นน่ะก็รถก็ไปอยู่ครัวนั่นอยู่แถวน้ำใกล้ๆน้ำมัน
ก็คือมันรอไม่ได้ก็ไม่เสร็จให้มันให้เขาตั้งจากป่ากันแล้ว
เออให้มัน
ปูมาค่อยค่อยปรับรถรถเราค่อยถอยไปนะ
ใช่ใช่
แต่ที่มันเองเขาปรับเขาปรับไป ตู้ เขาตั้งเลยครับ
ภาพตรงไหน ใช่ป่ะ
เออ
ไอ้ไอ้ขาตรงนี้
เออนั่นแหละ
แล้วเดี๋ยวเราก็มาเก็บเอาเถอะ
ค่อยเก็บเอา
สุดท้ายก็พอแล้วใช่ป่ะ
มองหันบ่บ่มีเนินดินบ่ปะติ
พอครับ
เออบ่มีก็ตั้งไปเลย
นี่แล้วมากลางอยู่ตรงนี้ เอาไปยืน เนาะกลางอยู่นี่นะนี่
เออเอากลาง
กลางตรงนี้แหละ
กลางกลางอยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน แล้วก็ถอยด้วยหน่อย แป๊บเดียวเดี๋ยวก็มาแล้วล่ะ
รอไม่ไหวไงถึงเรียกพี่กำนันมาก่อนว่า
เอาเลยก็ดีไม่ไม่พอเย็นมาแล้วเราล้อมวิกอะ
เราตั้งกัน
อืม
ใช่ป่ะไม่ไม่ใช่เย็นมาเงียบนี่มันไม่ใช่การงานเจ้าภาพสามทุ่มเปิดทีเดียว
เออ เมื่อวานนี้ผมก็เปิดได้อยู่แล้ว
ไอไอไอเราไม่ได้ว่าหรอกไม่ใช่ว่าโอ้ยมางานต้องแต่ว่าถ้าเราหากินร่วมกันอะแหมที่หายทุ่มสองทุ่มยังเงียบอยู่ไม่ที่ไหนก็ไม่ตัง แล้วจะพาติดสี่ทุ่มก็ได้
<laughs>
ดูฟรีอ่ะ
ลำโพงฝั่งนี้
ใช่
นี่หลังนี้คือหม่องคนหนังครับพี่น้องครับ
ไม่ถึงที่หรอก วิธีไม่ถึงที่หรอก
เราเราไม่ไป
โอ้ป่าหญ้าหลายๆ
เราไม่ไปตรงนู้นบ้างนะ
เอาตรงนี้เราตรงนี้มีพี่กำนันใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ตรงไฟที่ผมตั้งอ่ะ
ไม่ไอ้ร้านค้าลงเนี่ยของพี่กำนันไหม
เออเนี่ยดูว่า
ถ้างั้นเอาตรงนี้เลยมันได้อยู่
ร้านค้าผมยังอยู่ยาเนี่ย
เว้ยมันได้อยู่
มันเนี่ยเราเราจบอยู่แค่นี้ทั้งตู้อ่ะ
ฮะ เออนี่
เออ นู่นไปนู่นไปนี่เออเนี่ยประมาณนี้แหละพอยึดต้นโพเนี่ย เดี๋ยวร้านค้าจะไม่นิ่งเรามันกองของไว้เหรอ
อืมแล้วไมโครมาเคลียร์ตัวนี้หรอ
เนี่ย จากนี้ไปเนี่ย
เอา เอารถพลาสติกมาฉัน ลูกหัวไปหั่นเป็นที่ติง
นี่แหละ
เออจากกันอ้อมเลย
เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะปาดให้มันปาดนี่เอารถเข้าไปไง
เออแล้วก็ปาดเก็บ
ให้คนดูรถคนดูด้วย เอาหลังเวทีหน่อยแค่ต้นไม้แล้วเดี๋ยว
นั่นแหละเก็บตัวนี้ออกเลยหัวสุบบ่ฮอด เอาเอาเอาเลยต้น ว่าได้รอแล้ว
จัดการเลยลงเลยหม่องมันได้ตั้งได้
มารถพลาสติกมาก่อนเลย สามไปสาม สามเอ้ย ลุกลุกเข้าลุกไปเนี่ย เอาสิเอาละ ทางวิธีอยู่นี่ไอ้ลุยไปจอดอยู่ เอาไปตั้ง ยังข้างคนแล้วเจ้า เออออกไปเลย
อ่ะเริ่มแล้วครับพี่น้องครับ
เอามามาเชิญเอาเอาเลย
มาเทนิสเริ่มแล้ว
จ้าจ้า เดี๋ยวมางานอย่างนี้มันลูกมา
ผมมื้อแรกจะลืมให้กำลังใจครับพี่น้องครับมื้อนี้อยู่สามห่วง
แค่คนยืนนั่ง
สมุทรปราการ
ตู้แล้วเราไปที่วัด
เลยกิโลสามสิบมาหน่อยหนึ่งครับพี่น้องครับ เขาเอิ้นหยังก่อนจานนี่เขาเอิ้นหยังก่อน
เอ่อตลาดนัดสามห่วง
ตลาดนัดสามห่วงเนาะ
กมสามสี่นะ
ใช่บางปู
เลยของว่าสามสี่มาหน่อยหนึงเนาะ
แมนครับนี่เมืองโบราณนั่นแหละไป
แต่เออแต่ว่ามันจะมันเจริญไปนิดเราเลยหลงกันหมดมันเจริญมันไม่เหมือนแต่ก่อน
เออ
เอ้ยแม่นๆ
แต่ก่อนมันป้ายสามห่วงมันอยู่ข้างบน
มันเห็นเลย
ตอนนี้มันป้ายสามห่วงมาลงมาไว้ข้างล่าง
เราเองมาเล่นประจำเรายังหลงอ่ะ
<laughs>
โทรหากันนั่นก็ตอบไปว่าได้ไม่ต้อง
โอ้ยตัวเองยังเข้าไปถูกเลย
แต่ก่อนก็มาทำงานอยู่
เมื่อวานมาก็ลูกน้องวิ่งเลยไปวนแม่งอยู่นั่น
ทำงานอยู่แถวๆนี้แหละมันมันมันเจริญมันจำไม่ได้
คนอยู่เยอะนั่นนี่ใกล้ตัว
นะ นั่นน่ะ
ติดตั้งกับอะไรปะ
เออ รถไม่ยังเขาเดียวนี่จากของเฮียนหลังนี้เราอยู่เอาเลย
ที่หอพักหลายพี่น้อง
เออจอเต็มเอารถเขาออกฝั่งนู้น
ที่ตลาดนัดสามห่วงมาได้อย่าลืมมาให้กำลังใจครับพี่น้องครับ
ไม่เราลองเช็คดูก่อนนะ
นะ
เออลองเช็คดูก่อน
อยู่
ใช่เดี๋ยวพวกเราฝังไปแล้วมันจะยาก
เยื้องๆกับเมืองโบราณ
ลองลองเช็คดูครับ
สวัสดี
ตรงตรงข้ามอยู่อยู่ ข้างๆเมืองโบราณ
เหรองั้นเราก็เว้นถอยถอยหลังไปแล้วก็เว้นสักไว้ให้พวกเราเดินเอาไว้ง่ายช่องหนึ่ง
จักหน่อย
ไม่ไม่เขา
เออเผื่อเขาเข้าเขาออกเดินออกไม่ได้เราจะได้ไม่ต้องตามกัน
ไม่เป็นไรอันนี้ก็คือเดี๋ยวรอแมคโครมาเราเข้าไปอยู่ในป่าหมดตอนนี้เราลงก่อน
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อใช่ใช่รถบัสอ่ะเดี๋ยวเราไปข้างหลังได้เลย
เราลงก่อน
มีแมคโครมาใช่ไหม
เดี๋ยวมันโกปรับถอยหลัง
อ๋อ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ไว้สนี้พอมันในคลิปหน้าขอบคุณแฟนครับ เอฟ ซี ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์
อาบน้ำเขาห้องน้ำฟังพี่เด้อ
กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ละพล Official ครับพี่น้องครับ
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำอาบอยู่สายยางเด้อ
อ๋อ
ห้องน้ำเขาอยู่มองมองพาหอยอยู่นั่น
อ่ะพอกันคลิปหน้าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ลูกนะเดี๋ยว
ขอบคุณทุกกำลังใจที่ มองให้ช่องพ่อพญาอาทิตย์เด้อขออยู่ดีมีแรงสุขสุขคนครับ
เนาะเออเดี๋ยวเพราะผมกะจะล้อมแค่หน้าแบบหน้า